สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพุธที่ 15 พฤศจิกายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ รายการ เอฟเอ คัพอังกฤษ คู่แรก พอแชมแพ้ให้กับบาร์ลี่ 0 ประตูต่อ 3 คู่ที่ 2 ซอลฟอร์ดซิตี้เสมอกับปีเตอร์โบโร 3 ประตูต่อ 3 คู่ที่ 3 ดาร์บี้เคาน์ตี้แพ้ให้กับคารู 1 ประตูต่อ 3 คู่ที่ 4 เบอร์ตันอันเบียน แพ้ให้กับพอร์ตเวล 0 ประตูต่อ 2 และคู่สุดท้ายแอคคิงตันเสมอกับทางดอนคาสเตอร์ 1 ประตูต่อ 1 ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีก เอฟเอ คัพเคนวัลเล่พบกับชาลตันแอธเลติก ศึกต่อมาเป็นของลีกยูโร 2024 อิสราเอลพบกับสวิตเซอร์แลนด์ ศึกต่อมาเป็นของครับลีกกระชับมิตรทีมชาติเบลเยียมพบกับเซอร์เบียครับ ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับฟุตบอลชิงแชมป์โลก U17 คู่แรกสหรัฐอเมริกาพบกับบูกินาฟาโซ คู่ที่ 2 เม็กซิโกพบกับเวเนซุเอลา และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับฝรั่งเศสพบกับเกาหลีใต้ครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีก ให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือแอดไลน์ @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ